ตรง ทั้งหมดทำความเคารพ
ธรรมะสวัสดีค่ะ Good morning teacher.
ธรรมะสวัสดีครับ Good morning student นั่งลง
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปกครอง ของสมัยสุโขทัยนะครับ เป็นพัฒนาการของกรุงสุโขทัยนะ เราจะดูตามจุดประสงค์ของเขาก็คือเราจะดูเรื่องของพัฒนาการของ กรุงสุโขทัยนะครับ การเมืองการปกครองในกรุงสุโขทัยนะครับ นั้นวันนี้ครูก็มีใบงานให้นักเรียนเนี่ย ได้ศึกษานะครับ เดี๋ยวครูแจกใบงานนักเรียนไปปั๊บเนี่ยให้นักเรียนจับกลุ่มกันนะครับ แล้ว มีตัวแทนหนึ่งคนนะครับที่จะ ช่วยกัน เขียนในใบงานออกมาว่า ลำดับพระมหากษัตริย์ของกรุงสุโขทัย มีใครบ้างให้เรียงตามลำดับนะครับ โดยนักเรียนศึกษาจากตำรานะครับตำราเรียนประวัติศาสตร์นะ เดี๋ยวครูจะให้งานแล้วนะครับ ครูแจกให้คนละใบเลยนะ ส่งไปทางด้านหลัง เมื่อได้ใบงานแล้วนะครับ ให้นักเรียนจับกลุ่มกันเลยครับ ลุกขึ้นได้เลยนะ จับกลุ่มได้เลยแล้วดูตามตำรานะครับไปดูเลยเร็วๆเข้าอย่าช้าอย่าช้า มากลุ่มนี้มีใครบ้างเร็วช่วยกัน เข้ามาเข้ามา ไม่เป็นไรดูในตำราเรามีอยู่แล้ว นะครับอย่ามุง ดูในตำรามาแล้วช่วยกัน เขียนชื่อด้วย ครับ ได้ยัง เขียนชื่อเสร็จหรือยัง เอาดูตำราสิลูกตำราเรามีกี่เล่มเปิดที่ครับเปิดตำราขึ้น นั่นไงนั่นไง หยิบมาดู อ้าวดูสิ ดูนะครับ อ้าวลงได้ยังกลุ่มนู้นลงได้ยังครับ ได้ยังครับ ได้แล้วอ้าวมีใครมั่ง ดูให้ครบนะ มีใครมั่ง เขียนดีๆเขียนดีๆเขียนดีๆ ตัวเลขอ่ะ ให้ชัดเจนนะ มองแล้วให้รู้นะว่ามันเป็นเลข4หรือเลข9นะครับ เขียนให้มันดีเดี๋ยวเวลา เฉลยแล้วเดี๋ยวผิดขึ้นมาช่วยไม่ได้นะ อ้าวเสร็จแล้วอ้าวนั่งกลับที่พอแล้วได้เวลากลับที่กลับที่เดี๋ยวครูจะเฉลยนะครับ กลับที่เลยครับเดี๋ยวครูจะเฉลย ทีนี้นักเรียนเนี่ยได้ลองทำแล้วนะครับในแบบฝึกที่ครูให้นะ เป็นการเรียงลำดับ การปกครองของกรุงสุโขทัยลำดับของพระมหากษัตริย์นะครับ โดยศึกษาจาก หนังสือเรียนของเราหรือตำราเรียนของเรานะทีนี้ครูจะเฉลยแล้วนะครับ ครูเตรียม ผังเฉลยมาแล้วนะนักเรียนดูทางนี้นะครับผังเฉลยดูนะ ในใบงานที่ครูให้ไว้นะครับมีใครบ้าง พระบรมไตรโลกนาถนะครับใช่ไหมใช่กษัตริย์ในกรุงสุโขทัยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับสมเด็จพระนเรศวรใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งฤทัย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลำดับที่เท่าไหร่เอ่ย
หก
6พระมหาธรรมราชาที่สี่ ใช่ไหม
ใช่
เป็นกษัตริย์ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
เก้า
9สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ พญาง่วนำถมใช่ไหมครับ
ใช่
ลำดับที่เท่าไหร่
ห้า
พญาเลอไทย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ลำดับที่เท่าไหร่
สี่
พระมหาธรรมราชาที่สอง ใช่ไหมครับ กษัตริย์ลำดับที่ 7 สมเด็จพระเอกาทศรสใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ พ่อขุนบานเมือง
ใช่
ใช่ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
สอง
2นะครับ สมเด็จพระ รามาธิบดีที่1พระเจ้าอู่ทองใช่ไหม
ไม่ใช่
องค์นี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยานะ อันนี้พระมหาธรรมราชาที่3ไสลือไทยใช่ไหม
ใช่
เป็นกษัตริย์ลำดับที่
8
8นะครับ มีพระมหากษัตริย์อยู่ในเนี้ยนะครับ กี่คน
7 คน
7 คนนะครับ7พระองค์นะ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ การปกครองที่ได้ชื่อว่า เป็นการปกครองที่เป็นเอกลักษณ์ของกรุงสุโขทัยนั่นก็คือการปกครองแบบพ่อปกครอง ลูกก็คือพระมหากษัตริย์พระองค์นี้คือใคร ใครเร็วลองตอบสิ พ่อ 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 พ่อขุน ไม่ใช่ครับพ่อขุน รามพ่อขุน พ่อขุนรามคำแหงเป็นกษัตริย์ที่ มีคุณูปประโยชน์หรือเป็นผู้สร้าง กรุงสุโขทัยให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ท่านเป็นผู้อะไร สร้างอะไรขึ้นมาให้เราได้ใช้อยู่จนถึงทุกวันเนี้ย ตัวอักษรนะครับ แล้วก็มีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกทำให้ทำไม ทำให้การปกครองมีอะไร มีความใกล้ชิดระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนนะก็ทำให้การปกครองจึงมีแต่ความสงบสุขนะครับ ชั่วโมงนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ส่วนแบบฝึกนั้นนะนักเรียนก็ รวบรวมแล้วเก็บให้ครูนะครับแล้วครูจะไปลงคะแนนให้ วันนี้ครูก็ขอ จบการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบพระคุณค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ Thank you teacher.
โอเคครับ